แค่บาทนี่
สวัสดีค่ะพี่น้องบรรยากาศวันจันทร์ตอนแลงนะคะ ร้านแม่ตึ๋มนะคะ ตอนนี้แม่นี่แน่มาซื้อหยังบุ
ซื้อกระดูกหมู
แม่นี่แน่สร้างทำฉากวงหมอลำนามวิหคนะคะ
ได้กระดูกหมูไปต้มจืด
มื้อนี้บ่มีบริวารเฮ็ดส่ำใดก็อิ่มดอก
เออ
กำนันแพไปใส่
เขาไปขอนแก่น
เอาเขาก็ป๋าเมียหน่อยถิ่มเนาะบ้านเขาจะเมียใหญ่ไปเนาะ
<laughs>
ค่ะ
บ้านนี้ แม่นี่แน่เลยบ่มีความนั่นเลยนี่
การ
เอาอันเดียวนี่ล่ะเครื่องมันซื้อไปหมดแล้ว
จ้าเจ็ดสิบบาท
มาร้านแม่ตึ๋มก็ต้องอนามัยนะคะ ใส่แมสทุกคนนะคะ แม่ค้า ก็ใส่ แม่ไฝก็ใส่ค่ะ
น้ำแข็งเหลือสิบบาท
แน่มันสั่นแล้ว ตักเอาเด้อแม่
ถุงไว้
ผลิตภัณฑ์สินค้าอยู่ร้านแม่ก็คือเก่าล่ะค่ะ ขนมแห้ง ขนมเปียกมีหมด ขนมสด ขนมแห้งมีหมดค่ะ
ยางชาแนล
เออ มีทุกอย่างทุกแนวมานี่ มาร้านแม่ตึ๋มร้านเดียวสำบายใจได้หายห่วงค่ะพี่น้อง เพราะว่าสิเป็น เอ่อ อาหารพื้นบ้านของใช้ของสอยทุกสิ่งทุกอย่างหอมแดง
เอาเนี่ยตักก็มีบ่แม่
ป๊าดจะมางามแท้แม่พวงจักบาทนี่
อันโลละแปดสิบบาทจ้า
หอมแดง หอมใหญ่ ไข่เค็ม ไข่เป็ด ไข่ไก่ เออ ขิงข่าตะไคร้ หน่อไม้ส้ม บักพริกแห้ง กระเทียม
เออแนวกะ
เออ มะเขือเทศมีทั้งมะเขือเทศใหญ่ มะเขือเทศเล็ก มะเขือเทศใหญ่มีหมดนะคะพี่น้อง อืม บักฟัก บักแฟงนะคะ น้ำปลาร้าก็มีทุกยี่ห้อค่ะ เครื่องดื่มของใช้ของสอยจิปาถะ เออ ผักนางตางหญ้ามีหมด บักพริก บักพาย ผักสด ผักบ่สด อันนี้บักพริก บักพริกสวนค่ะพี่น้อง กล้วย
ว่ามันเว้าบ่ได้ลบ
เออ กล้วยน้ำว้านะคะ
ไปประเทศบ้านไปดีกว่า
เห็ดเฟี้ยงหรือเห็ดฟางค่ะพี่น้อง
หน่อยเขาก็แปด
อันนี้เป็นเห็ดญี่ปุ่นนะคะ เป็นเห็ดญี่ปุ่น
สวยขายด้วยกัน
เห็ดญี่ปุ่นเป็นแพ็ค เป็นแพ็คค่ะพี่น้องค่ะ อืม ถั่วฝักยาว หมากลิ้นฟ้า ป๊าด มีฮอดหมากลิ้นฟ้า
ดีเนาะมีผู้มาไล่สดให้เนาะ
หมากลิ้นฟ้า หมากป้องแป้ง
เอาเฮาหักข่อยข่อยก็หักข้าวคือกัน
หน่อข่านะคะ ข่าสดสดค่ะพี่น้อง ปื๊ด สมางามแท้ละเบิ่งแหน่ สมางามคักแท้พี่น้องค่ะ เอาไปต้มกินกับป่นปลาเนาะ ป่นปลานาบ้านเราปลากำลังมันค่ะพี่น้อง บักแตงโม แตงกวา แตงค้าง บักเขือ อีแม่ได้หยังน้อ
แม่จะไปเอาบุญตันเดียวแม่จ้า
บ้านตาลเดียวเอาบุญหยังแม่
บุญกฐินบ้านเพิ่นเหล
โอ้ ค่ะ ลูกค้านี่สิบ่ได้ขาดสายเลยค่ะ คันจะคุยกันหรือว่าอยากมาเล่นนำกันต้องมาประมาณบ่ายสอง บ่าย บ่ายโมง บ่ายสอง <laughs> แต่ซั้นแม่เลาสิบ่มีเวลาได้คุยนำเพราะว่าเลาขายของ ขายดีคักอีหลี มาเบิ่งทางผักสดบัดนี้พี่น้อง ผักสดนะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องต้มนะคะ เครื่องต้มข่าตะไคร้ใบมะกรูด ขิงแก่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ มัดละสิบบาท อันนี้ผักคันจอง ผักคัดจองนี่ลวกกินกับป่นหรือว่าใส่ข้าวปุ้นซาวข้าวปุ้นร้อนก็แซ่บกะหล่ำหัวใหญ่ๆค่ะพี่น้อง เบิ่งหัวกะหล่ำ กะหล่ำหัวใหญ่คักใหญ่แน่เบิ่งดูพี่น้องค่ะ หัวกะหล่ำค่ะ ผักชี ชีไทยชีลาวมีหมดอันนี้แดดส่องก็เลยเป็นเหลี่ยมๆค่ะพี่น้องต้นหอม ผักอีตู่นี่ผักอีตู่หรือแมงลักนะผักอีตู่หรือแมงลัก
ไข่ปิ้งคือบ่ได้มื้อเช้า
โหระพาผักกาดขาวพี่น้อง
เปลืองเอาปลานิลแพบ่เอาเด้อ
อันนี้จะเป็นหมูยอ
ปูให้แหน่
เป็นหมูยอเป็นแหนมหมูแหนมเนื้อลูกชิ้น นะคะสำหรับผู้ที่สิเอาไปเฮ็ดยำนะคะพี่น้องเอาไปเฮ็ดยำมีหมูยอแท่งน้อยแท่งใหญ่แท่ง พอเท่าๆนี่ก็มีปลาทูตัวละยี่สิบห้าบาทนะคะน้ำพริกปลาร้าบองแจ่วบองปลาทู นะคะไข่เขาไข่ ห่างหั่ง แหนมหมูแหนมปลาส้มปลาแบบเป็นโตก็มีค่ะพี่น้อง ครบวงจรอีหลีค่ะอันนี้เป็นตู้แช่ค่ะ พวกหมูพวกเนื้อพวก โครงไก่ตีนไก่กระดูกไก่เนื้อไก่อยู่ในนี่ค่ะพี่น้องค่ะเป็นตู้แช่อยู่หน้าบ้านค่ะ อันนี้ก็จะเป็น มะละกอเป็นหัวผักกาดขาว นะคะสินค้าหลากหลายมากมายก่ายกองพี่น้องอย่าลืมมาให้ มาอุดหนุนเด้อพี่น้องเด้อผ่านไปผ่านมาร้านแม่ตึ๋มนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะช่อง YouTube แม่ตึ๋ม ชาแนลเด้อค่ะ นี่ค่ะร้านอยู่ใกล้ๆบ้านโรงเรียนบ้านค้อดอนแคนเฮานี่ล่ะค่ะ อยู่ติดถนน นะคะอยู่ข้างๆโรงเรียนบ้านค้อดอนแคนเลยอืม ยับมาทางนี้จักหน่อยก็สิเป็น ลูกชิ้นนะคะ ทางนี้ก็สิมีลูกชิ้น
ค่ะ
อ่าลูกชิ้นปิ้งนะคะหอมๆน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ อืม แล้วก็สิมีปลาหมึกสดกรอบอร่อย ปลาหมึกสดไม้ละสิบบาท อืม น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะการันตีได้อันนี้จะเป็นปิ้งโครงไก่รสอร่อยอร่อยนะคะไม้ละสิบบาท ไม้บักใหญ่ค่ะพี่น้องเบิ่งดู ไม้ละสิบบาทแม่ไฟได้แล้วแม่ใหญ่นี่เนี่ยซื้อไปเมื่อเช้านี่ล่ะ อันนี้สิเป็นแหนมหมูปิ้งค่ะก็ไม้ละสิบบาทคือกัน ตูดไก่ปิ้งนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นกึ๋นเป็นตับ อันนี้ก็สิเป็นปลาหมึกสดแซ่บแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ย่างก็รอรอเด้อหั่นน่ะ ผู้บ่าวส่ำน้อย
รออยู่ยังบ่เห็นมา
อืม เออ ดีแล้วล่ะเพิ่นป้องกันตัวจั่งซั้นล่ะมันจั่งมาตรฐาน เราเป็นแม่ค้าพ่อค้าเนี่ยยุคนี้เรามิดชิดเท่าไหร่ลูกค้าเรายิ่งมั่นใจ เออแล้วเราแฮ่งมิดชิดแฮ่งอนามัยแฮ่งสะอาดเท่าใดลูกค้าเราแฮ่งหลายแฮ่งมั่นใจค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะร้านอยู่เอ่อ ติดกับถนนเด้อค่ะเด้อข้างร้านแม่ตึ๋มนี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เอาโอเคค่ะพี่น้องค่ะฝากพี่น้องกดติดตามกด เอ่อไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง YouTube แม่ตึ๋ม ชาแนลเนี่ยเด้อจ้า